สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โหดูนะ ร้อนมากนะคะวันนี้จุ๋มพอดีมามาลงสวนหม่อนนะคะ มาลงสวนหม่อนก็เลยมีต้นต้นหนึ่งนะคะ ที่เขา ท้องโตแล้วนะคะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ อยากจะให้ผลแล้วนะคะ ซึ่งที่จริงอ่ะหน้าฝนเนี่ยจุ๋มเอ่อเคยแจ้งไปแล้วเนาะทำผลไม่ไม่ไม่ work นะคะเพราะหนึ่งแมลงเยอะสองพอฝนตกใส่เนาะผลเขาจะช้ำแล้วมันจะอมน้ำมันทำให้รสชาติไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าโดนฝนแล้วเป็นอะไรที่ดีถกดีมากนะคะ มือนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ พี่บอยแกก็ตอนกิ่งทองหลางนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยาวอีกแล้วนะคะ ยาวเร็วมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาพี่ๆไปดูนะคะ ว่าต้นที่พร้อมทำผลเป็นยังไงสังเกตยังไงนะคะ อ่ะนะคะดับแรกนะคะเกตยอดหยุดนะคะ ยอดหยุดคือเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีตา สุดท้ายนะคะ มาแทนยอดเห็นไหมคะนี่นะคะ อันนี้คือยอดหยุดนะคะปกติเขาจะเป็นยอดใช่ไหมคะ ตรงนี้แต่ไม่มียอดแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นตาแทนนะคะ นี่อันนี้เขาเรียกยอดหยุดนะคะ ใบจะเริ่มแก่เห็นไหมคะ เริ่มแก่อ่า กิ่งจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใบจะเริ่มเหลืองนะคะ กรณีตัวอย่างนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ อ่า ก็คือจะประมาณนี้นะคะ แต่ อันนี้คือ เอ่อ อะไรนะ ข้อสังเกตเบื้องต้นนะคะ ซึ่งต้นนี้ยังไม่พร้อมนะคะ แต่ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ และก็ตาจะปูดนะคะ นี่ ตาจะปูดปูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าต้นนี้ถ้าจุ่มลิดใบทำผลถามว่าแตกออกมามีผลไหม มีนะคะ แต่ ผลจะผลเล็กและสั้นนะคะ ถ้าเขาเลี้ยงไม่ไหวผลจะร่วงนะคะ ผลจะร่วงนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไม่แนะนำนะคะ ก็คือปล่อยเขาไปนะคะ ปล่อยเขาไป แต่หน้าฝนเนี่ยอาจจะ แอบรอยแตกออกมานะคะ แบบนี้นะคะ นี่แอบรอยแตกออกมานะคะ ซึ่งจุ๋มก็ปล่อยเลยนะคะ มันไม่อร่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูต้นที่กำลังจะแตก แล้วนะคะ คือต้นนี้ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ใบ ยอดหยุดใบเหลืองร่วงนะ ที่เห็นเป็นกิ่งนี่คือไม่ใช่แห้งตายนะทุกคน เขาร่วงนะคะ ใบร่วงนี่เห็นไหมคะ ใบจะร่วง เนี่ย ใบร่วงเองนะคะ ยอดหยุดเนี่ยนะคะ จุ่มก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขานะคะ ปล่อยปล่อยให้ร่วงหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยกิ่งพวกเนี้ยเนี่ยร่วงเองนะคะเนี่ยตาก็จะปูดนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยตาจะปูดกิ่งนี้คือร่วงหมดแล้วเห็นไหมคะเนี่ย ตาเขาจะยิ่งปูดนะคะ ช่วงนี้มีฝนตกนะคะ จะแตก ผลง่ายมากนะคะ ซึ่งปกติหน้าฝนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีผล เพราะว่า เขาจะเน้นแทงยอดอย่างเดียวนะคะ แต่ต้นนี้นะรอบที่แล้วจุ่มไม่ได้ทำผลนะคะ ก็เลยเป็นผลพวงว่าเขาเก็บสะสมอาหารเต็มที่แล้วเหมือน ก็เหมือนคนเราท้อง ท้องเก้าเดือนสิบเดือนแล้ว ต้องการคลอด นะคะ เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้นะคะ แต่ส่วนมากส่วนมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าฝน หม่อน จะแทงยอดอย่างเดียวเห็นไหมคะ จะแทงยอดอย่างเดียวนะคะ จะสูงแทงยอดอย่างเดียว เขาจะไม่เก็บสะสมอาหารนะคะ เพราะหนึ่งฝนตกน้ำดีอาหารดีนะคะ มันไม่จำเป็นต้องขยายพันธุ์นะคะ เราก็เลยปล่อยเลยนะคะ ปล่อยให้เขาโตไปเลยนะคะ แต่พอเข้าหนาวปุ๊บเราจะไม่ลดน้ำนะคะ พอไม่ลดน้ำปุ๊บเนี่ย หม่อนก็จะรู้สึกเหมือนมีภัยนะคะ รู้สึกเหมือนกำลังจะสูญพันธุ์นะคะ ก็เลยนะจะเก็บสะสมอาหารไว้ที่ตาแบบนี้ นะ อ่า และพอแล้งปุ๊บ เขาจะทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำ นะคะจะทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำและเก็บสารอาหารทุกส่วนมาไว้ที่ตานะคะและที่ตานี้จะมีผลนะคะและผลจะมีเมล็ดนะคะ และเมล็ดของเขาก็จะเป็นต้นกล้านะคะอันนี้คือกระบวนการขยายพันธุ์ของเขานะคะแต่เวลาเราขยายพันธุ์หม่อนเราไม่ได้เพาะจากเมล็ดนะคะเราจะอาศัยการชำหรือ ถ้าเป็นสายพันธุ์หม่อนนอกเราจะอาศัยวิธีการเสียบข้างติดตาหรือเสียบยอดใส่ต้นตอหม่อนไทยนะคะเพราะว่ายิ่งเป็นหม่อนผลยาวเนี่ยไม่สามารถชำและออกรากได้นะคะนี่นะคะ เนี่ยคือ ต้นที่กำลังจะเป็นผลถ้ามันเป็นแบบนี้ช่วงหน้าหนาวถ้าเหลือนิดเดียวแบบนี้จุ่มลิดใบทิ้ง และจุ่มให้ปุ๋ยให้น้ำเลยนะคะแต่อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนจุ่มยังไม่ต้องการผลเขาจุ่มก็เลยปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะคะคือคุณจะร่วงเองทั้งหมดหรือคุณจะออกผลหรือคุณจะอะไรก็แล้วแต่เลยเพราะว่าผลกินเอ่อไม่ไม่แนะนำแต่ถ้าจะกินจริงๆนะจุ่มแนะนำให้เอาไปผ่านความร้อนก่อนนะคะเอาอาจจะไปทำแยมหรือทำไวน์หรือทำน้ำผลไม้ก็ดีนะคะจุ่มไม่อยากให้กินสดเพราะว่าแมลงมันมาตอมเยอะนะคะอ่าเราไม่รู้เดี๋ยวจะทำให้ท้องร่วงท้องเสียได้นะคะอ่ะเนาะนี่นะคะถ้าเป็นหน้าหนาว อากาศแล้งดินแล้ง อาการที่มันจะเป็นแบบนี้คือเขาขาดน้ำเรางดน้ำเขากลัวตาย แล้วพอใบเหลือแค่นี้ปุ๊บนะสามารถลิดทิ้งได้เลยหรือพี่ๆจะรอให้เขาใบร่วงหมดก่อนแล้วค่อยให้ปุ๋ยให้น้ำ อันนั้นก็ได้นะคะหรือถ้าเหลือแค่นี้แล้วพี่ๆจะลิดใบแล้วให้ปุ๋ยให้น้ำก็ได้นะ ที่กล่าวไปนะคะหน้าฝนก็คือปล่อยเลยนะคะปล่อยเลยนะคะฉะนั้น มันมีเคสนะลูกค้าทักมาถาม น้องจุ๋มพี่อยากได้ผล พี่ลิดใบ ตัดยอด เรียบร้อย แต่ แตกตาออกมาทำไมมันมีแต่ยอดไม่มีลูกนะคะ จุ๋มก็เลยถามกลับไปว่า ใบเขาแก่หรือยังคะ ยอดหยุดหรือยัง หรือใบยังเขียวอยู่ เขาก็เลยส่งรูปกลับมาให้จุ่มดูนะคะ ลูกค้าเขาก็ส่งกลับมาให้จุ่มดูเนาะอ่ะ จุ่มก็เลยบอกว่าอ๋อ ที่มันออกมามีแต่ยอดเพราะว่าหนึ่ง ยอดยังไม่หยุด เขายังไม่ได้เก็บสะสมอาหารที่ตาเลย ตายังเล็กๆรีบๆแล้วเราไปลิดใบ บังคับทำผล ด้วยธรรมชาติของต้นไม้เขาไม่มีใบสังเคราะห์แสงเขาก็รีบแตกตาแตกยอดออกมาใหม่ แต่จะไม่มีผลมาด้วย เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บสะสมอาหาร นะคะสายพันธุ์ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แต่ มีอยู่หนึ่งสายพันธุ์ที่ ไม่ว่าจะเก็บสะสมอาหารหรือยังไม่ได้เก็บสะสมถ้าถูกตัดยอดหรือลิดใบ แตกออกมาจะเอาผลมาด้วยคือดำออสตุรกีคือสายพันธุ์นี้สายพันธุ์ดำออสตุรกีแต่ ผลที่ออกมาจะเรียกว่าลูกหลง ผลจะไม่ใหญ่ ไม่สมบูรณ์ ไม่เหมือนกับที่ จุ่มโพสต์อ่ามีลูกค้าถามมาอีกว่าทำไมมันไม่โตไม่ใหญ่เหมือนที่เราโพสต์โฆษณาขายนะคะ นี่แหละคือเหตุผลเราไม่ได้ปล่อยให้เขาเก็บสะสมอาหารแต่เราไปบังคับทำผลเขาเขาแตกตาออกมาแต่ ผลจะเป็นผลเล็กๆนะคะผลเล็กๆเออแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้เหมือนกันนะคะรสชาติดีเหมือนกันนะแต่ผลเล็กขนอาจจะติดเยอะหน่อยนะคะอ่าเนาะอันนี้คือดำออสตุรกีนะคะแต่สายพันธุ์อื่นเช่นสายพันธุ์พวกผลยาวเนี่ยจะยากนะคะส่วนมากแตกออกมาจะไม่เอาผลมาด้วยนะคะอ่ะนี่นะคะพวกนี้จุ่มก็ปล่อยเลยนะคะจะตัดแต่งอีกทีช่วงหน้าหนาวเพราะว่าช่วงนี้ต่อให้ตัดแต่งไปเขาก็แตกกิ่งออกมาเหมือนเดิมนะคะ แตกกิ่งออกมาเหมือนเดิมนะคะอ่าเนาะนี่นะคะ สำหรับพี่ๆเนาะที่ เอ่อรอทำผลช่วงหน้าหนาวเนาะอันนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมจุ่มถึงอยากให้ทำผลช่วงหน้าหนาวเพราะหนึ่งอากาศแล้งดินแห้งงดน้ำได้ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันงดไม่ได้นะคะส่วนมากก็ไม่ค่อยทำผลกันนะคะเป็นช่วงพักต้นนะคะพี่ๆคะอ่าอ่าเรียบร้อยนะคะสำหรับต้นที่พร้อมทำผลนะคะหรือนะคะพี่ๆท่านไหนที่สงสัยหรือมีจุดสงสัยตรงไหนหรือเป็นเคสเคสเคสไปเนาะ ถ่ายรูปแล้วก็ทักมาถามในข้อความได้นะคะอ่าถ้าตัวไหนที่จุ่มพอตอบได้หรือเคยทำมาบ้างประสบการณ์ที่จุ่มเคยผ่านมาจุ่มก็แนะนำได้เนาะแต่ถ้าตัวไหนที่บางทีมันเป็นพื้นที่ใหม่ๆแล้วจุ่มไม่เคยเจอปัญหาเนาะเออจุ่มก็อาจจะแนะนำได้เนาะเออแล้วจุ่มก็เออจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าอ๋อในพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ